ครับ วันนี้จะมาสอนผูกเบ็ดตกปลานะครับ สอดเข้าห่วงนะครับ เสร็จแล้วนะครับ จับปลายสายโค้งมาแบบนี้นะครับ ปลายห่วงแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วพันนะครับ พันปลายสาย นะครับถอยหลังมานะครับ พันแบบนี้นะครับ พันมาเลย นะครับ พันมา พันมาเรื่อยๆครับ เจ็ดถึงแปดรอบสิบรอบก็ว่าได้ครับ เสร็จแล้วนะครับ จับปลายสายนะครับ สอดเข้าห่วง นะครับ สอดเข้าห่วง อันนี้จะอยู่บนนะครับ สอดเข้าไป แบบนี้ นะครับ สอดเข้าไปแบบนี้ เสร็จแล้วนะครับ ให้เรานะครับ ดึง นะครับ ดึงเข้า นะครับ ก็จะได้นะครับ วิธี ผูกเบ็ดนะครับ แบบนี้ ครับ ผูกเบ็ดตกปลา นะครับ สอดปลายสายแล้วก็ ตัดออกนะครับ ตัดออกได้ นะครับ นะครับ ก็ ไป ผูกกันดูนะครับ วิธีนี้ผูกง่ายมากนะครับ ผูกง่ายมาก สอดปลายสายแล้วก็ตัดออกนะครับ หรือเราจะผูกต่อ นะครับ อีกหนึ่งดวงก็ได้นะครับ วิธีง่ายมากครับ วิธีนี้นะครับ ลองใช้กันดูนะครับ วิธีผูกเบ็ดตกปลานะครับ โอเคนะครับ ก็ เทคนิคปลาแบบนี้นะครับ ก็สำหรับก้นห่วงนะครับ แบบก้นมีห่วงเบ็ดนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผม นะ ลองมาใช้ดู นะครับ โอเคนะครับ ก็ สำหรับที่นี้ก็ เพียงเท่านี้นะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ